ท่านผู้ชมต่อเนื่องกับเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าหลังจากที่3ทหารไทยเหยียบกับระเบิดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีนะครับหนึ่งในนั้นที่ต้องตัดข้อเท้าซ้ายก็คือพลทหารธนพัฒน์หุยวันก็วันนี้ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ ถึงที่เตียงนะฮะนี่นะฮะซึ่งตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ให้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังในบางช่วงนะครับ
แต่ก่อนผมเป็นทหารอยู่ที่ลพบุรีครับ
คือภารกิจวันนั้นคือแยก สุวายถึงต้นสัตบรรณเดินลาดตระเวนกลับแต่ผมเป็นคนที่สี่ ช่วงกลางๆแล้วเกือบจะถึงต้นพญาสัตบรรณแล้วผมไปเหยียบก่อนคือชุดช่างเขาตรวจไม่เจอนะ มันน่าจะเป็นพลาสติกทุ่นระเบิดพลาสติกตอนนั้นที่เหยียบนี่ผมมีสติหมดครับมันร้อนลุกมันไฟเลยตรงขาแล้วก็กอดขาตัวเองแล้วก็ตะโกนเรียกแล้วก็ไปปลุกจาเนตกับผู้กอง แล้วก็เรียกให้ผู้กองอุ้มผมออกไป ขานี่เปื่อยหมดเลยส้นเท้าน่ะมันยังเหลือน้อยนิดน่ะก็เลยให้พี่เขาตัดออกเนื้อฝ่าเท้า ส้นเท้าแล้วก็คอมเบตตัดออกเลย ไม่มันเกะกะนะครับผมก็บอกว่าโอ้อนาคตผมหมดแล้ว ก็ขอบคุณขวัญและกำลังใจ ทุกคน มันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ คือภารกิจวันนั้นคือแยก ตัววายถึงต้นสัตบรรณ
โอ้
คนนี้เจ็บหนักสุด
เดินลาดตระเวนกลับ
เหลือส้นเท้านิดหนึ่งบอกหมอก็ตัดทิ้งไปเลย
ช่วงกลางๆแล้วเกือบจะถึงต้น
เห็นไหมฮะ
พญาสัตบรรณแล้วผมไปเหยียบ
แกบอกว่าเหมือนกับ มันร้อนเหมือนไฟ
ชุดช่าง
ตอนเหยียบครั้งแรกนะ
ใช่วูบขึ้นมาเลย
เป็นพลาสติกทุ่นระเบิดพลาสติกตอนนั้น
ให้กำลังใจกันท่านผู้ชมฮะ
ให้กำลังใจนะฮะ
นี่ผมมีสติหมดครับมันร้อนลุกมันไฟ
ให้กำลังใจกองทัพก็ไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วล่ะฮะ
แล้วก็กอดขาตัวเองแล้วก็ตะโกน
นะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
วันนี้นะครับตามที่นายทักษิณชินวัตรได้เชิญชวนผ่านทาง โซเชียลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าวันนี้คุณทักษิณจะไปพูดเรื่องปลดล็อกอนาคตประเทศไทยสู้วิกฤตโลกพลิกเกมเศรษฐกิจไทยและก็พลิกเกมเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตจัดโดยบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับก็มีลูกสาวครับนายกแพทองธารนะครับพร้อมคณะรัฐมนตรีหลายท่านคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทอง ก็ไปให้กำลังใจคุณชูศักดิ์ก็ไปคุณสุชาติตันเจริญนะครับคุณจิรพรสินธุไพรนะครับคุณสรวงศ์เทียนทอง ก็ไปพูดนะครับ แล้วก็ แน่นอนฮะคุณทักษิณพูดที่เวทีไหนก็ตามแต่หัวข้ออะไรก็ตามก็ต้องมีเรื่องการบ้านการเมืองนะลองฟังดูบางช่วงบางตอนท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่เกิดขึ้น กับกัมพูชา ผมก็แปลกใจ ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน ผมงงว่าคนนี้คนไทยเราทำไมไม่รักกัน ทั้งที่วันนี้มันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่ไม่น่าเกิดไม่มีผู้นำที่ไหนในโลกเขาทำ แต่ว่าเรากลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่หลุดออกไปจากรัฐบาลนี้ ก็กลับมามองว่าเป็นการขายชาติ เลยไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นเขมรหรือเป็นไทย วันนี้สิ่งที่เราสะดุดปัญหาของประเทศที่ทำให้ทุกอย่างมันฮิกอัพอยู่ อันแรกปัญหาการเมือง การเมืองสมัยที่รัฐธรรมนูญปี 40 เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน วันนั้นพรรคไทยรักไทยเข้ามา เลือกตั้งครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ขายนโยบาย แล้วก็ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แต่ตอนหลังมาความแข็งแรงของ พรรคไทยรักไทยในช่วงรัฐธรรมนูญปี 40 เมื่อมีการปฏิวัติก็เลยถอยกลับประเทศไทย วันนี้ พรรค การตั้งรัฐบาลผสมและหลายพรรค ผมนึกถึง 51 ปีที่แล้ว ตอนผมช่วยราชการ อยู่กับคุณปรีดาพัฒนธรรม อาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี 51 ปีที่แล้ว เหมือนกันเลยครับ การเมืองไม่มีเสถียรภาพ แล้วก็ล้มกันไปล้มกันมา ผลสุดท้ายบ้านเมืองมันไม่ไปไหน แต่ว่าผมอยากจะขอร้องทุกคนว่า การเมือง เปลี่ยนแปลงได้ แต่บ้านเมือง ต้องคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป ไม่ว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรบ้านเมืองต้องพัฒนาต่อไปนั่นก็คือข้าราชการก็ต้องทำงานต่อไปภาคเอกชนก็ทำงานต่อไปใครมาเป็นรัฐบาลก็มีหน้าที่เซิร์ฟ ให้ภาคเอกชนแข็งแรงนะครับเรื่องที่เกิดขึ้น
ท่านผู้ชมฮะก็ วรรคสำคัญ
ก็แปลกใจ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้แหละ
ไอ้ผู้นำเขมร
ก็พูดถึงเรื่องของ ไทยกับกัมพูชา
ผมงงว่าวันนี้คนไทย
นะครับ ความเชื่อมั่นในหมู่คนไทยด้วยกันนะครับตอนนี้คนไทยไม่รักกัน
สิ่งที่ไม่น่าเกิด
นะครับ แล้วก็เอ่ยเต็มๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาผมก็แปลกใจ
อย่างยิ่ง
ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตาย
กลับมามองว่า
นะ
เป็นการ
ผมฟังว่ามีคำว่าไอ้ด้วยนะ
เออ
ไอ้ผู้นำเขมรมันไร้จริยธรรมจะตายไอ้ผู้นำเขมรคนนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงฮุนมาเน็ตแน่ เพราะว่าที่เป็นเรื่องเป็นราวทุกวันนี้มาจากฮุนเซน
การเมืองสมัยที่รัฐธรรมนูญปี
นะ ถ้าจะแทนคำชัดๆก็คือ ไอ้ฮุนเซนเนี่ย
ไร้จริยธรรม
มันไร้จริยธรรมจะตายต้องมีจะตายนะ
เออเออ
คือไม่ใช่ไร้จริยธรรมธรรมดานะมันไร้จริยธรรมจะตายคือไร้จริยธรรมมากๆอ่ะคำว่าจะตายเนี่ย
เออ เออ
นี่ฮะ แต่เรากลับไปเข้าข้างมัน นะคือ ก็ไม่มีใครเข้าข้างฮุนเซนนะ
อืม
จริงๆไม่มีใครเข้าข้างฮุนเซนนะครับแต่คุณทักษิณพอพูดตรงนี้เหมือนกับ หน้านักการเมืองคนไหนลอยมาหรือเปล่าคุณทักษิณจึงมีต่อว่าอย่างพรรคที่เพิ่งจะออกไปเนี่ย กลับมามองว่า ขายชาติเลยไม่รู้ว่าเขาเนี่ย เป็นเขมรหรือคนไทย ใช่ไหมมันก็มีใครอ่ะที่ไปหาเสียงที่ศรีสะเกษอ่ะ บอกว่าเนี่ยขายชาติอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเรารับใช้ประชาชนเราไม่รับใช้คนโกงเราไม่รับใช้คนขายชาตินะฮะ เอาละเมื่อคุณทักษิณพูดไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้รอดูฮะหรืออาจจะรอดูคืนนี้เลย Facebook ของฮุนเซนน่ะ
แต่ว่าพอคุณพูดถึงว่าฮุนเซนเนี่ยมัน อะไรนะไร้จริยธรรมจะตายทำไมเราไปเชื่อ คุณก็ต้องถามตัวคุณด้วยนะว่าขนาดฮุนเซนมันไร้จริยธรรมอย่างเนี้ยทำไมคนไทยเชื่อมากกว่าตัวคุณ คุณต้องถามตัวเองบ้างนะทักษิณ แล้วอย่าดีจะถามว่าชี้ไปที่คนนั้นคนนี้คนนู้นคนนี้ดูตัวคุณกับดูลูกสาวคุณบ้าง ว่าทำไมคนไทยวันนี้ไม่เชื่อคุณกับลูกสาวคุณ ย้อนกลับไปถามตัวเองดูบ้าง นะฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องของพระ ก็พระที่เราเปิดคลิปให้ดูเมื่อเช้า ก็คือพระครูศรีรัตนวิเชียรหรือว่าพระยอดทองเจ้าอาวาสวัดท่าบัวทอง เนี่ยนะฮะพระขี้อายนะฮะ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรที่สุดแล้วก็ออกมายอมรับว่าคลิปที่ถูกนำเสนอไปนั้นคืออาตมาเองนะฮะแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามคลิปคงไม่ชี้แจงอะไร
คนแรก
ตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนี่คลิปนี้ แล้วเสร็จแล้ววันนี้เขาให้สัมภาษณ์ว่าก็คงต้องสึกภายในวันนี้ เพราะว่าทาง รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็โพสต์บอกว่าพระรูปนี้ที่สุดแล้วก็ต้อง สละสมณเพศภายในวันนี้เท่านั้นนะฮะ
อายเหรอ
โธ่คุณมันก็ต้องอายไหมล่ะแม้ว่าเวลามันจะไม่ ได้ยาวมากนะ
คนแรกที่รักหรือคนแรก
เจ้าว่าครับช่วยชี้แจงเรื่องของประเด็นเมื่อวานหน่อยเห็นบอกมีเงิน 60,000 เนี่ยมีการแจ้งพระลูกวัดไปแล้วพระลูกวัดโอนให้นี่คือประเด็นนี้เป็นยังไงครับ
คือประเด็นเป็นอย่างนี้ โยมที่เป็นข่าวโยมก๊อฟอะไรกันเนาะก็คือเหมือนโทรมาว่า จะมีเงินโอนจะฝากเงินเข้าบัญชีหน่อย
ครับ
ทีนี้บังเอิญว่าโทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันอยู่ที่ ร้านมันใช้ไม่ได้ ก็เลยไปหามหาพงษ์อนันต์ว่ามีเลขบัญชีนี้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยขอเลขบัญชีเขาแต่ในความจริงคือเราก็เหมือนกับเราก็รู้ประเด็นว่าเขาเป็นข่าวอยู่เนาะแต่ว่าในความคิดคือถ้าแค่ช่วยเรื่องบัญชีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งก็เลย ขอบัญชีท่านมหาพงษ์อนันต์
อืม
แล้วก็ตามข้อความแชทนั้นเลย
อืม
ว่าท่านเดี๋ยวจะมีโยมโอนมานะ โอนมา 60,000 โอนมา 60,000 แต่ถ้าก็ฝากไว้ก่อนประมาณนี้
ครับ
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ 60,000 นี้มันคือเขาจะไปทำอะไรยังไงพอนั่นปุ๊บก็เขาก็ส่งไอ้เลขบัญชีที่จะให้โอนต่อไปนะเอามา
ตอนนั้นท่านทราบไหมครับว่าช่วงวันที่โอนมันเป็นวันที่เรื่องเริ่มแดงแล้วแล้วก็ รู้เจตนาของสีกากอฟไปแล้วว่าที่จะโอนมาให้หลวงพ่อโอนมาให้เพราะอะไร
ไม่รู้จริงๆเพียงแต่ว่าขอ เลขบัญชีแต่บังเอิญว่าบัญชีแอปเนี้ยคือโทรศัพท์มันอาตมาภาพใช้ไม่ได้ก็เลยไปขอยืมขอของท่านพระมหาพงษ์อนันต์มาท่านมีเลขบัญชีไหมประมาณนี้
แปลว่าก่อนหน้านี้สีกากอฟได้โทรมาหาพระอาจารย์ก่อนไหมครับว่าแบบมีเหตุแบบนี้แบบนี้อะไรครับ
ก็มีโทรมาเรื่องนี้โทรมาก่อนโทรก่อนว่าที่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องอะไรประมาณนี้ก็คือแล้วก็คุยเรื่องว่าจะขอ เอาขอเลขบัญชีแต่ผมบอกบังเอิญว่าเรื่องเครื่องนี้มันใช้มันโอนไม่ได้
ส่วนมากก็จะพูดถึงเรื่องเงินว่าเคยโอนไปให้แต่ว่าไม่มากนะครับเพราะว่าทางนู้นเขาก็มาขอแล้วก็บางทีเขาก็โอนกลับมาเป็นการใช้คืนบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ครบทั้งหมดก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมอันนี้เขาบอกแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่เคยมีสัมพันธ์ทางเพศ กับกอล์ฟนะฮะล่าสุดก็พระอาจารย์ยอดทองก็ลาสิกขาแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ไป
คนนี้นะ
คนนี้นี่ ไปศึกที่วัดอัมพรินคูหาที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก อยู่พิจิตรนะแต่ไปศึกที่พิษณุโลก ก็ถือว่าเป็นรูปที่12รูปที่12แล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะจากที่เมื่อวานนี้นะครับมี ที่ท่านบิ๊กเต่าท่านจรุนเกียรตินะครับ ออกมาเปรยๆว่ายังมีอีกเยอะนะฮะยังมีอีกหลายรูปแล้วก็มีพระผู้ใหญ่ ถ้าเกิดเปิดชื่อมาแล้วจะตะลึงกันทั้งประเทศวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรจากท่านบิ๊กเต่าพอดีวันนี้ท่านต้องเจอกับผบ.ตร.ด้วยนะฮะ มาต้อนรับนะก็เลย ยังไม่มีความคืบหน้าว่าเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าคุณจตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพุทธศาสนาโพสต์ภาพเอกสารพร้อมกับแคปชั่นว่า ไม่รู้ที่บิ๊กเต่าพูดถึงใช่สมเด็จพระราชาคณะรูปนี้หรือเปล่าเห็นได้ข่าวว่าไม่ลงปาติโมกข์ไม่ลงเวียนเทียนมาเป็นปีๆละ ไปเที่ยวเมืองนอกได้บ่อยๆแต่กิจในวัดเทตลอด นะครับ แล้วก็เอกสารเป็นการโชว์เอกสารของพระชั้นผู้ใหญ่รูปแรกนะครับระดับสมเด็จ ที่คุณจตุรงค์นำมาเปิดเผยเป็นเอกสารตอบโต้แถลงการวัดแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เขียนเป็นข้อๆท่านผู้ชมฮะเขียนมาทั้งหมด10ข้อ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเรื่องเก่าผ่านมานานแล้วเจ้าอาวาสเก่าไม่เอาเรื่องพยายามหลีกเลี่ยงยืนในจุดที่ตัวเองได้เปรียบว่าหมดอายุความแล้วแต่ไม่เห็นมีใครพูดถึงหลักพระวินัยเลยไม่มีอายุความโทษปาราชิกทางพระวินัยกลับจะให้เลี่ยงใช้กฎหมายบ้านเมือง ข้อว่าเรื่องเก่าหมดอายุความเป็นกฎหมายบ้านเมืองเลี่ยงได้แต่ข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ผิดตั้งแต่วันแรกที่ยักยอกเงินวัดจะเลี่ยงยังไง การออกแถลงการอ้างว่ากฎหมายเอามาข่มขู่คุกคามลงโทษปิดปากผู้เรียกร้องให้ตรวจสอบอธิกรณ์ตามพระวินัยการอ้างขอยืมเหลี่ยมกฎหมายจนลืมคำนึงถึงเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งถึงรองสังฆราชน่าจะต้องมีจริยธรรมสูงส่งกว่าผู้เป็นฆราวาส ดูแล้วก็เป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของเงิน อันนี้ไม่ดูแล้วไม่เกี่ยวกับสีกากอล์ฟ
เป็นเรื่องเงิน
เป็นเรื่องเงินนะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมไปหาอ่านในรายละเอียดได้เพราะยาวนะครับถึง10ข้อนะครับแล้วก็ ผู้ร้องเรียนผู้ถูกร้องเรียนเป็นนะครับ เป็นกรรมการมหาเถระสมาคม นะครับ แล้วก็ ในตอนท้ายเนี่ยนะครับ เงินที่มีปัญหาที่ทางด้านของคุณจตุรงค์อมจั่วนั้นนะครับทราบว่าเป็นเงินจำหน่ายวัตถุมงคล 769,000 กว่าบาท นะครับที่พระรูปนี้นะครับยักยอกนั้นเป็นเงินค่าจำหน่ายเหรียญเจ้าคุณนอ ซึ่งพระรูปนี้ได้ทำหนังสือชี้แจง ประธานกรรมการจัดการผลประโยชน์วัดเมื่อปี 42 ถึงประเด็นเงิน 769,000 อ้างว่านำไปสร้างวัดพุทธแห่งหนึ่งที่สหรัฐ ไม่ได้นำเงินไปเป็นประโยชน์ไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว นี่ฮะ โอ้โหนี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2542 นะ เงิน 700,000 กว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อนท่านผู้ชมฮะ
เยอะนะ
เยอะฮะ ได้มาจากการจำหน่ายเหรียญเจ้าคุณนอ
อ๋อเจ้าคุณนอน
ไม่ต้องบอกชื่อวัดนะเขาก็รู้ ท่านผู้ชมไปหาอ่านดูนะฮะ
ชัดตรงจำหน่ายเหรียญนี่แหละ <laughs> นี่ส่วนก๊อฟนะฮะวันนี้ตำรวจก็นำตัวไป ขอ ไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อฝากขังครั้งที่หนึ่ง นะฮะ ก็ข้อหาของเขาเนี่ยนะครับก็คือ ผู้ต้องหาเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดของเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตัวเองสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรับของโจรสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน นี่ ก็ถูกนำตัวไปฝากขังแล้วพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ ไม่มีญาติ ไม่มีใครมายื่นคำร้องหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวที่สุดแล้วก็ถูกนำตัวไปควบคุมที่ทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป ตอนนี้ยาวเลย
วันนี้เข้าคุกวันแรกแล้ว
ใช่ของจริงแล้วยาวเลย ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับเข้าไปตรวจสอบที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะครับหลังจากที่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสเพิ่งจะ ลาสิกขาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วผู้ช่วยเจ้าอาวาสคนนี้แหละที่มีข่าวกับสีกากอล์ฟคุยกันหวานฉ่ำเลยแล้วสีกากอล์ฟแล้วบิ๊กรองเต่าเองก็บอกว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสคนนี้แต่สึกไปแล้วเนี่ยนะฮะ เอาเงินเนี่ยให้สีกากอล์ฟในลักษณะเหมือนกับเป็นเงินบริจาคตู้บริจาคเทใส่กล่องไปให้เนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็ไปตรวจนะฮะปปปปปท แล้วก็ตัวแทนจากสำนักพุทธนะฮะที่สุดแล้วเนี่ยพระครูวินัยทรวิเชียรผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคือสื่อเนี่ยไปลงซะน่าตกใจว่าบุกค้นกุฏิเจ้าอาวาสความจริงแล้วเนี่ยทั้ง3หน่วยงานประสานมาก่อนแล้วว่าจะมาวันนี้แล้วทางท่านเจ้าอาวาสก็เห็นว่า มีผู้ใหญ่เดินทางมาด้วยก็มอบหมายให้พระเลขาพาไปที่กุฏิ แต่ก็ดันไปลงว่าบุกค้นกุฏิเจ้าอาวาสและทางวัดก็เตรียมเอกสารหลักฐานไว้ให้พร้อมเลย ตรวจสอบดูแล้วจนเป็นที่น่าพอใจของทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ทาง อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่สึกไปแล้วเนี่ยนะจะเอาเงินของทางวัดไปให้กับสีกาเพราะว่าวัดนั้นมีการตรวจสอบที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับฟังเสียงในบางช่วงสักนิดนึง
เราผู้บัญชาครับ
ไม่เพราะว่าตอนนี้กระแสโซเชียลมันไปไกลแล้วค่ะว่าเป็นการเข้าค้นวัดแล้วก็พระพรหมเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยอยากให้ยืนยันตรงนี้นิดนึงค่ะ
ขอประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยครับท่าน
ทำ
ความเข้าใจนิดนึงค่ะผู้กำกับ
เป็นเพียงการมาคุยหรือยังไงครับท่านครับ
ขอข้อมูลหรือว่ายังไงฮะมาดูข้อมูลหรือว่าไงผู้กำกับครับ
อันนี้เป็นคดีเดิมที่เกี่ยวข้องกับเจ้าคุณประสิทธิ์ใช่ไหมคะ ที่มาตรวจสอบในวันนี้อะค่ะ
หรือมีเรื่องพระชั้นผู้ใหญ่ท่านอื่นอีกไหมครับในวัดนี้ อันนี้เราดูแค่เรื่องของเอกสารใช่ไหมครับท่านผู้กำกับครับ
เดี๋ยวรอรายงานจาก กองบังคับการนะครับ
ขอนิดเดียว
กับพระพรหมไหมตรวจค้นไหมครับท่าน
ตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ยืนยันเรื่องเดียวครับท่านตอนนี้ต้องการเรื่องเดียวนะครับท่านครับเป็นการตรวจค้นหรือว่าเป็นอะไรครับท่านครับ
ว่าเกี่ยวกับพระพรหมเลย
มาขอข้อมูลอย่างเดียวครับ
ตรวจสอบข้อมูลอย่างเดียวใช่ไหมครับ
พระพรหมท่านเกี่ยวข้องไหมคะให้ยืนยันอีกนิดนึงค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลของพระพรหมหรือว่าอดีตพระครับ
ให้ท่านไปให้ท่านไปให้ท่านไป ขออนุญาตนะครับต้องเป็นรายงานผู้บัญชานะครับครับ ให้ข่าวไม่ได้นะครับ
ครับพี่ครับ
ไปขออินเสิร์ตนะครับเดินไปก่อน
ไปเดินไปเดินไป
มาค้นวัด ก็คือไม่ได้เป็นการตรวจค้นเนาะพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเราผู้บัญชาครับ
ไม่เพราะว่าตอนนี้กระแสโซเชียลมันไปไกลแล้วอะค่ะว่าเป็นการเข้าค้นวัดแล้วก็พระพรหมเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยอยากให้ยืนยันตรงนี้นิดนึงค่ะ
เป็นกระแสว่าค้นวัดหรือยังไงครับ เอาขอประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยครับท่าน
เจ้าหน้าที่เนี่ย
เป็นเพียงการมาคุย
ไม่ พูดให้มันชัดเจน
อืม
นะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ตอนแรกไปเนี่ยจะไปตรวจอะไร
อืม
นะก่อนที่ผู้ช่วยเจ้าวาดจะ บอกว่าสื่อไปลงกันโอ้โหบุกค้นกุฏิเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสนะคือถ้าเกิดไปตรวจสอบการใช้จ่ายการรายรับรายจ่ายบัญชีทรัพย์สินของวัดเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตอบไปตรงๆบอกนักข่าวไปตรงๆ
อืม เออ
นี่ถามอะไรก็ไม่บอกไง
ใช่ใช่ แล้วพอมันมีแบบกระแสพระผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
และอีกอย่าง เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสก็คือพระพรหมบัณฑิตก็ คุ้นหน้าคุ้นตามีชื่อเสียงอ่ะใช่ไหม
ถูกต้อง ก็คือเจ้าหน้าที่ทั้งปปปปปทนะไปขึ้นกุฏิเจ้าอาวาสอ่ะ และใจนักข่าวเข้าใจว่ายังไง นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ